มันเอียงเอียงเกินอ่ะ เราต้องหันไปหาล็อกหน่อย
จริงป่ะ อ๋อโอเคโอเค
เอ้ย
แกอะ
เอ้ยจริตกันมากเลย
Interfans hello
สวัสดีครับไทยแฟนด้วยนะ
ยังไม่มีใครเข้ามาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไหนคะเนี่ย
Welcome welcome โอ้โห นี่ไงเสียงไล่มาเลย
นี่แอบส่องแอบส่องผมเป็นแฟนคลับ
เฮ้ยหนูเข้ามาดูด้วยอ่ะ
เข้ามาดู
Four of us, four of us now. Okay. มาทำอะไรกันฮะสี่คนสี่ท่าน
นั่นน่ะสิ
อ่ะ
นั่นสิ
เรามาพูดคุยกันค่ะทุกคนว่าเพราะว่าเราเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างรอเราอยู่
น้องน้องร็อกก็ไงฮะ เอ้ย
โอ๊ย
<laughs> ซึ่งเรา
อ๋อซึ่งเขายังไม่รู้นี่
เก้าอี้เก้าอี้
เห็นพวกเราสี่คนแล้วนึกถึงอะไรดีกว่าอะ
อ่า so
เห็นว่าเราสี่คนแล้วนึกถึงอะไร
ใช่
นี่ hi from Italy. Okay, four of us represent of what? Just take a guess.
เออเนี่ยเห็นมีจ๊อบมีพอสมีคิมมี
Take a guess.
มี
ร็อกเนี่ยสี่คนนี้เวลาอยู่ที่เฟรมเดียวกันเนี่ยคิดถึงอะไร
So you have any idea come to your mind, like four of us come together? What does that represent for?
วันนี้เรามีเป็นล่ามส่วนตัวนะครับที่ส่งตรงมาจาก
ล่ามครับ <laughs> นี่ bonjour bonjour
ขอแปลขออีกภาษาหนึ่งด้วยค่ะ
bonjour ครับครับ
เออ
Bonjour
อะไรอะภาษารัว
สวัสดีฮะ
ภาษาดู
Introduce ภาษาลูสู่ Parisian ได้เหรอ นายลองล็อกลองเชิญชวนสิ
อุ้ย โยนเวอร์
นี่นึกถึงเฟื่องนครนะฮะ
เฮ้ยแต่คอมเมนต์คุณนี่ไม่มีภาษาไทยเลยจริงๆนะมันแบบมีแต่แฟนล้วนๆเนี่ย
นึกถึงเฟื่องนครนะครับ
อุ้ย
สุดยอด
น้องคนนี้สวยจังเลย
น้องน้องอาของเรา
น้องเอ้ย
คอมเมนต์เหรอ
แล้วน้องล็อกเข้าไปคอมเมนต์ได้ไงเนาะ เออ นะฮะ
อุ้ยใช่เนี่ยเราไม่มือไม่ได้ถืออะไรด้วยใครเป็นคนเล่นก็ไม่รู้เนี่ย
ใครอ่ะเออ ยังไม่เคยมีโอกาส
เอออาจจะเป็นตุ๊กตาอยู่ที่บ้านค่ะ
น้องน้องโอเค น้องไวรัสนะฮะ
เอออาจจะเป็นแบบใด
เออเออเออ Alright, so we are officially to announce to you guys that we gonna have our first fan meeting on the 7th December.
เฮ้ยนี่ spoil เลยเหรอ
ๆเอ้ย
ไม่ก็เขาให้โพสแล้วพี่
หืม
เอา
โพสแล้ว
เขารู้หมดแล้ว
พี่คิมมอนไม่กดรับด้วย
โพสอะไรเพิ่งประกาศเมื่อกี้ฮะ
<laughs> ไม่โพสแล้ว เนี่ยไปรับไปแล้ว
นี่เหรอ
ใช่เพิ่งแชร์โพสเอง
เดี๋ยวไปรับตอนนี้เลย
เดี๋ยวไปรับตอนนี้เลย
ทำไงวะทำไงวะ
So make sure that you go check Anasia Studio, which is the French production, and yeah, to bring us there.
ใช่ค่ะ
Yeah.
ใช่ใช่
นะครับนะครับก็ขอบคุณ
ใช่ค่ะ
Anasia Studio นะฮะ
นี่ยอมใจแล้ว
ขอบคุณด้วยค่ะ
นะ ก็ขยับใช้คำว่าขยับวันแล้วกันไป December นะครับ
อื ม
ใช่มันเป็นเพราะว่ามันมีวันนั้นมันเป็นวันสำคัญมากๆหนึ่งวัน
ใช่
ครับ
ของผู้ชายคนข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ
เอ้ย
ด้วยค่ะ
เพราะว่าเป็นวันเกิดของพ่อเขานั่นเอง
ยังไงฮะ ขอบคุณครับ ของผม เออ นะฮะ โห
อุ้ย มันเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรปารีสมันต้องลุกเป็นไฟอ่ะเขาเลยต้องขยับเดือนไปให้มันแบบอากาศมันหนาวขึ้นอ่ะ
อ๋อ
ผมว่านะที่เหตุผลที่เขาเลื่อนวันอ่ะเพราะว่าเขาอยากจะจัดวันเกิดคุณหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจ
ผมว่า
อุ้ยเรา
นะครับ
ทุกคนบางคนก็อาจจะรู้แล้วเนาะว่าวันนั้นจัดงานตรงกับวันเกิดของพ่อพี่จ๊อบด้วย
ใช่ ซึ่งพ่อจำว่าคงดีใจ
ดีใจมากเลยเนื้อเต้นสุดๆไม่แต่เชื่อว่า
ที่ งานยิ่งใหญ่มากๆเลย
inter fan ยังไม่รู้จุดนี้
ใช่
ใช่แล้วก็ยังไม่พูดด้วย
ต้องอธิบายให้เขารู้ไหมหรือไม่ต้อง
อืมอะไรเหรอ
ว่ามันคือใช่มันคือ
เรื่องวันเกิดพ่อนะ
<laughs> อุเกินที่คิมนะครับ So yes, it's one of my special days, so yeah, hope to see you guys there, all of you guys in Paris, yeah.
ซึ่งโชว์อ่ะมันจะมีที่พวกเราอ่ะโชว์ความสามารถพิเศษเยอะแยะมากมายเราก็จะเห็นว่าแบบว่าจ๊อบกับพอสเนี่ยมีซ้อมเต้นกันเยอะแต่ว่าไหนๆวันเกิดแล้วอ่ะ
เอ้ย ใช่ ครับ
นะคนเขาก็ต้อง request หนึ่งเพลง ซึ่งเมื่อกี้คอมเมนต์มาแล้วว่าไหนๆวันเกิดทีก็อยากจะเห็นจ๊อบเนี่ยเต้น Hit Me Up
โอ้ย
อ่า
แบบถอดเสื้อ
เอ้ย
ที่ปารีส
นี่
เอ้ย
เออ
เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว
มีอะไรไหมมีอะไรเสนออีกไหมในฐานะ
มีไหม
อยากพี่พอสก็ต้องแบบ
อ๋อไม่อ๋อวันเกิดเขาวันเกิดเขา
เราต้องทำให้เขาไงหมายถึงพี่พอสอ่ะใช่ต้องมีเป็นการ
อ๋อเหรอ
ใช่นี่เจ้าของวันเกิดต้องดูนั่งดู
แสดง ใช่เจ้าของวันเกิดก็ต้องแสดงด้วยแล้วก็ต้องดูด้วย
ไม่มีไม่มีเราเป็นนักแสดงต้องแสดงดิเจ้าของวันเกิดต้องแสดงให้เรามานั่งดู
เอาแสดงเหรอ
เอาเหรอ
อยากดูพี่คิมอ่ะ
เอาแล้ว
ไม่เกี่ยวอะไร
อยากดูเป็นแบบกอเฟื่อง
ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เลยฮัลโหล
So the fans, if you want to see กอเฟื่อง dance together or singing, I don't know. <laughs> We got
ร้องเพลงเหรอร้องเพลงเดี๋ยวผมจะ
ใช่ลองเต้น
ร้องเพลงประจำชาติของทางฝรั่งเศสด้วย
นี่ครับนั่นคือเพลง
อ่า <laughs> มีไหม
<laughs> ไม่มียังไม่มียังไม่มี
หยอกเลยหยอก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 
นี่มีแฟนบอกว่า Love City of Star นะฮะนะ Love You the City of Star นะครับ
อืมอ๋อค่อยๆอยาก
So did you guys already bought the ticket now?
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ยุบยุบยุบ
The ticket is available now here at the Studio นะครับ
ยุบได้อย่างเงี้ย โอ๊ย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 
อ่ะ อ้อยอะไรอ่ะอ่ะ
เปล่าเปล่า
มาแล้วล็อกจะโชว์อะไรอ่ะ
ก็อาจจะเป็นลำอวยพรให้พ่อพี่จอบค่ะ
อ่าลำ
ใช
ฟังดูไม่ค่อย่ดีเลยอะ
อวยพร จึ้งนะ
อ๋อ ออก
เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอให้มีแต่สิ่งดีๆ
เรา
อ่
เข้ามา
อืม
อ่
ในชีวิต
า
า
ค่ะนี่เราเดี๋ยว
นี่คือคิดโชว์ไปแล้วเตรียมแล้ว
คือทุกคนอาจจะกลัวเขาเชื่อนะเราพูดอะไรเล่นๆไม่จริงไปเนี่ย
นี่ Bonjour le Monday นะน่าจะเป็นสวัสดีวันจันทร์นะฮะอันนี้
สวัสดีวันจันทร์ค่ะ
ครับผม
นี่เขาบอกว่า Porsche how can you be so cute
อ่ะ
ตอบเขาสิ
ตอบหน่อยฮะ
ขอบคุณครับ
อืม
<laughs>
ไม่ตอบสั้นจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวพูดมากแล้วมันจะไม่คิวแล้วไง
เฮ้ยคิ้วสิเราจะไม่คิ้ว
ใช่ใช่นี่ไฮคิมอน
เขาบอกว่าปารีสรอคุณอยู่
ไฮคิมอน
อืม
อุ้ยตื่นเต้นมากเลย
อ่ะอยากไปทำอะไรบ้างที่ปารีสทุกท่าน Parisian สองท่านนี้ฮะอ่ะ
อยากจะไป ใช้ชีวิตแบบเน็ตไอดอล
หืม เอ้า
ยังไง
ยังไงอ่ะ
แบบถ่ายรูปเปลี่ยนชุดวันละประมาณละ10ชุด
เออ
แต่รู้หรือยังว่ากำหนดการที่ไปก็คือวันแรกไปแล้วขึ้นเวทีเลยแล้วก็พอลงจากเวทีปุ๊บก็บิน
ฮะ
บิน
กลับเลย
อ๋อ
ทำใจไว้หรือยังเอ่ย
เออ หลักๆก็คือจะเตรียมกับเป็นกระเป๋าเป้ไปแล้วก็มี
อ๋อเป็น backpack
กระเป๋าเป้ไปแค่นั้น
แล้วก็ชุดก็เอาจากที่นู่นแหละ คือทุกคนแต่งหน้าแต่งตัวไปพร้อมเลย
อุ้ยเขาบอกว่าอากาศมันจะหนาวด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้แบบว่าดูแลตัวเองด้วยในช่วงที่เราไป
ใช่มันหนาว
หนาวมากหนาวมาก
เพราะ
มีหิมะไหมอ่ะ
ก็อาจจะมีแล้วตอนเนี้ยอาจจะมีเพราะว่า
เหรอ
ธันวาแล้วนะ
ถ้าจะเช็คคือ4องศา
เฮ้ยคุณรู้ไหมมันจะเป็นหิมะแรกในชีวิตผมเลยนะ จริงเหรอ
โอ้โห
ใช่ผมไม่เคยเจอหิมะเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูสั่งให้ตกเอง
จริงป่ะ อืม
จริงเหรอหิมะกินได้ไหมที่ปารีส
ได้หมดทุกที่นะ
ได้ครับ
จริง
ก็เหมือนน้ำแข็งเราเหมือนน้ำแข็ง
จริง
ก็คือเดินไปเห็นอยู่ที่พื้นก็คือลงไปงับได้เลยเหรอ
ไม่สิ
โอ้โห
มันก็เหมือนน้ำที่อยู่ตามท่อระบาย
เออ
น้ำ มันก็ไม่สะอาด
คืองับได้ถ้ามัน
ก็อ้าปากเหมือนน้ำฝนเราอ้ารับเลยเราอ้ารับเลย
ใช่ใช่อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้อยู่อย่างนั้นได้อยู่นะฮะ
อืม เออ
อ่า So it's gonna be the first snow for พี่คิม which is so excited พี่คิมจะเต้นไอจะทำไอ้นี่ไหม Angel Snow ไหมไปกลางกลางปีกใส่หิมะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันเหมือนเวลาฝรั่งมาบ้านเราแล้วก็เอาตัวไปกบทรายอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วเราก็จะงงว่าทำทำไมวะ
อ่าอันนี้คือเราก็ต้องไปเป็น snowman
เป็นใช่ครับเป็นฝรั่งบ้านเขา
อืมโอเคโอเคทำ เดี๋ยวจะทำลงโซเชียลด้วยถ้าได้เห็นจริงๆนะ
อ่า
ถือว่าเป็นฉลองหิมะแรกในชีวิต
อ่าพูดแล้วนะนะครับ
เอาพูดแล้วผมเป็นคนบ้าเห่อด้วย
อ่าดี
มาเหอะด้วยเหรอ
How days you will stay in Paris นะฮะ ก็อยู่ฝรั่งเศสกี่วันเลยพวกเรา กี่วันอ่ะ
3 ถึง 4 ถึง 5 ถึง 6
ใช่เหรอ
เดอะอะไรนะคะ
บินบินกี่วันไหนอะรู้ยังเอ่ย ยังไม่รู้แน่เลย
ไม่รู้ว่าวันไหนครับแต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะได้รู้กันเร็วๆนี้แหละ
5 ถึง 10 ใช
ตอน่นี้ก็
Probably 5 day I think
อยู่ในขั้นตอนการเตรียมเอกสารแล้วก็เตรียมทำโชว์ครับตอนนี้เราก็เริ่มคิดโชว์กันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคาบาเล่โชว์แล้วก็จะมี
อ่า ครับ
ใช่เรา ไป
lip sync โชว์อะไรเงี้ย
แข่งกับแบบมูแรงรูทอะไรอย่างเงี้ยเว้ย
เออ
เอ้ย
มันพูดว่าแข่ง
คือ
หนูจะแข่ง
โอ้โห
เพราะว่า
เขาระดับโลกนะล็อก
หนูจะแข่งกับเขาเลยเหรอ
มู
เออ
ใช้คำว่าแข่งผิดใช้คำว่า
เขาบรอดเวย์นะ
อะไรไม่ได้เลย
เป็น inspiration
inspiration ค่ะ
อ่า
เพราะว่าอย่างพี่จอบเมย์ก็จะมีการเปลี่ยนชุดบนเวทีด้วย
คือเดินคือโชว์อยู่กระชากแล้วเป็นอีกชุดเลยเหรอ
กระชากแล้วไปอีกชุดหนึ่งเป็น
เฮ้ย
Hit Me Up แบบแซบอะ
แบบสับ แบบจึ้ง
จากเราร้องเพลงอยู่แล้วก็โผล่ออกมาเป็น Hit Me Up แบบ อันนี้คิดเองไม่รู้
ปรึกษานี่ยังหรือว่า
ไม่คิดเองเป็นแบบ
แผนให้แล้วอ๋อ
director ด้วย
director ด้วย
อืม
เป็นคนคิดโชว์ต่าง
โอ้โห ซึ้งใจ
จริงๆสามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าแบบว่าอยากจะแบบว่าให้เราโชว์อะไรอ่ะ
Okay, so if You can comment if you have something on your mind like that you want four of us to do the show at the Paris.
อืม
Any suggestion นะครับ
ผมอยากเห็นแบบว่าเล่นสดๆในฉากแบบว่าที่มันพีคๆในเรื่องอ่ะ อืม
อ๋อคือ role play
ใช่โชว์ให้ดูโชว์ให้ดูอะไรแบบเนี้ยลองไปเตรียมดู
จำลองสถานการณ์ ได้นะคือพวกเราเป็นนักแสดงไงมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่
เห็นบอกชอบฉากประทับใจชอบฉากสุดท้ายกันไม่ใช่เหรอไปเล่นฉากสุดท้ายให้เขาดูกันอีกรอบ
ช่างไหนไหนคะ
เอาละ
ที่ฉากที่เขาบอกรักกันอ่ะใช่ไหม
เออ
บนรถตุ๊กๆอะเหรอ
หืม
ฮะ อันนี้เรื่องไหนนะครับเนี่ย
เรื่อง เรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
ดูผิดเรื่องเหรอ
เรื่องไหนเอ่ย ไม่แน่ อาจจะมีอาจจะเตรียมเครื่องดนตรีไปเล่นนะฮะ
อุ้ย
ฝึกเปียโนอยู่นะฮะ
หนูฝึกเป่า
ฮะ
ฝึกปั้นน้ำเป็นตัว
แซกโซโฟน
ฝึกปั้นน้ำเป็นตัวอยู่ค่ะ
อ๋อความสามารถพิเศษใช่ไหม
I don't know. Do you guys want to see me playing the guitar or piano or พี่คิม dance or Porsche sing
โอ้ไปเรื่อย
ไม่รู้
ทำไมพี่ต้องเป็นฝ่ายเต้นด้วยคุณเรียนเต้นกันอยู่ทุกวัน
Dance
<laughs>
Cabaret Show
หรือพี่คิมอ่ะต้องสักเพลงหนึ่งกับผมอ่ะจริงพลังความรักอย่างเงี้ยมันก็ต้องนิดหนึ่งป่ะ
มันต้องมีอยู่แล้วเพลงนั้นแน่นอนได้แต่ฟังสดๆแน่นอน
เป็นเวอร์ชันภาษาแบบฝรั่งเศส
แต่ภาษาฝรั่งเศสนะพี่
ก็ขอเป็นแฟนนี้สัก2 ปีฮะซ้อม2 ปี
โอ้โห
เอาเวลาซ้อม2 ปี
ซึ้งใจเกิน2 ปีนะฮะ
เออเขาอยากเห็นกีตาร์ของพี่จ๊อบเหมือนกันนะเออ
ได้นะเพราะว่าไปยืมที่นู่นก็ได้
เปียโนอะไรเงี้ย เออเดี๋ยวทางทีมงานเขาน่าจะจัดเตรียมให้ได้
อื ม
เดี๋ยวจะฝึกไปเลยนะฮะ
อืม อยากให้กินมาการองโชว์ครับอันนี้คอมเมนต์จากครูเบนซ์นะครับ
เอาละ ครูเบน
มันก็
มากันลอง
ได้ใช่ไหม
ต้องครัวซองหรือเปล่าฮะครูเบนฮะเลอครัวซองนะครับ
เออ
เลอครัวซอง เอา
ที่นู่นเขาเด่นใช่ไหม
ครัวซองจุ่มกาแฟใช่ฮะจุ่มโกโก้กับกาแฟนะฮะ
โคซองอันใหญ่
ใช่แล้วอันยักษ์
อยากให้เห็นเต้นคู่กันของจ็อบพอเอออยากเห็นเหมือนกันนะ
ยังไงครับเต้นคู่กัน
คุณ ตอนคุณซ้อมคุณต้องคิดการเต้นคู่ไว้บ้างนะ
ผมได้นะคือ
เพลงแบบลาตินอะไรเงี้ย
เอ้ยผมได้เลย
สอนนี่สอนน้อง
ไม่
ทำไมเป็นลาตินอ่ะ
ก็แกะเอา
ไม่ใช่ลาตินเหรอโทษโทษ
ๆไม่
เหรอโทษโทษโทษก็ไม่มันเท่ดีไง
ก็
รู้สึกว่า
จริงหัวเท
แต่มันจังหวะมัน
จองกุ๊กไหมจองกุ๊กอ่ะเผื่อ
เร้าใจ
อืม
เขาเป็น FC BTS นะฮะ
อืมได้ได้เดี๋ยวต้องได้เห็นนะใช่ไหมเป็นการเต้นคู่กัน เออแต่ที่อยากเห็นมากๆคืออยากเห็นฉากที่แบบฉากที่มันประทับใจอ่ะอยากเห็นเล่นอะไรเงี้ยอืม
Role play for the scenes
โอ้ยโอเค
in City of Stars series. Any scenes that you guys want us to do the role play on the stage, just comment down. Everyone so pretty นะครับอ่ะ Pain au chocolat au chocolatine นะครับ ก็คือบอกว่าให้เอา ขนมปังไปจิ้มช็อกโกแลตนะฮะ อันนี้
อืม
ปองออช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอันใหญ่
อุ้ยเราชอบมากเลยอะคอมเมนต์แบบ inter fan active มากๆเลยอะ
น่ารักมาก inter fan อะ
คือเขาพิมพ์แบบสนุกมาสนานมากเลย
รัวมากสนานมากไม่มีแก๊งที่เป็นอเมริกาใต้ด้วยเพราะเขาก็อยากให้เราไปเจอที่นู่นเหมือนกันนะ
อืม ได้ครับ
ๆจริงเหรอ
ใช
ก็
อเมริกาใต้ด้วยเหรอ
่ มี
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบว่าที่ปารีสอะ
อืม
แบบกระแสดีผลตอบรับดีเนี่ยเราอาจจะได้ไปทางอเมริกาใต้ด้วยรวมถึง Southeast Asia บ้านเราเนี่ยก็มีโอกาสนะเห็นเมื่อกี้มาจากหลายๆประเทศเลยนะครับที่พิมพ์เข้ามาเนี่ยก็
ใช่ อืม
อยากไปทุกประเทศเลย
So all the fans, make sure that you go to support us by just only put our post on your stories to like make sure like everyone just see that post that we're gonna have the event in Paris. So what if the all the ratings and all the shows just went too smooth? I think like the Star Hunter gonna be announced more and more of fan meetings, especially in South America and Southeast Asia as well นะครับ So it's up to you guys. Please support us.
อืม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวเราจะมีไปซ้อมต่อด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพอเนี่ยต้องไปซ้อมเต้นต่อให้พอพูดอะไรกับแฟนๆหน่อยได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ อ่ะมาครับ
มาพูดสักหน่อยมากล้องซูมเข้าไปครับผมตอนนี้เข้าไป
ปึ๊บ
ตอนนี้เข้าไป
ก็ฝากไว้นะครับกับแฟนมีตครั้งแรกของเราเนาะก็สามารถซื้อตั๋วได้แล้วนะครับที่ โพสต์ล่าสุดเลยที่พวกเราโพสต์มาเนาะก็สามารถซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้เลย
โพสต์ล่าสุดค่ะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ครับแล้วก็เจอกันนะครับวันที่7ธันวา
เจอกันนะคะ
Yeah, make sure you go buy a ticket. The ticket is available now on the 7th December
อ่ะ
this year.
อ่ะให้ลองอ้อนอ้อนอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
อ้อนๆนะคะนี่ทุกคนค่ะเนี่ยไปซื้อในโพสต์ล่าสุดได้เลยค่ะที่โพสต์ไว้นะคะนี่ที่ใน Instagram ของ Star Hunter Entertainment ก็ได้ค่ะ
ที่ Instagram ของร็อกขวัญระดา
อืม
ของ Rock พลดา
แล้วขอระดาเออ
ก็ได้นะคะของพี่คิมอนก็ได้นะคะ
นะผมพบกันทุกคนเลยนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ
Yeah.
มาเจอกันนะคะทุกค
Hope to see you guys there.
น
Bye.
บ๊ายบาย
อุ๊ยคราวก่อนอ่ะเขาบอกว่า love love you guys all คือ
อืมอะไร
Je vous aime tous
แปลว่า
รักทุกคนมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อืมคุณเก่งอยู่เลยได้หลายภาษานี่เป็นพจนานุกรมเคลื่อนที่นะ
Je vous aime tous พูดเร็ว Je vous aime tous
ฮะ
Je vous aime tous
เจอวูเซมตุส
อ่าไป pause
เจอวูเซมตุส
เป็นมุสเซมตุ
yeah Je vous aime tous
เจอเซมตุ
เจออะไรนะ
ส
เจอเปอร์เซ็นต์ตัว
<laughs> Je vous aime tous yeah love you guys all bye bye guys
ภาษาเขาออกเสียงยากเหมือนกันนะ
ยากอยู่ฮะ
อ๋อ
อ่า end live end live.
พี่หมอนหน้าจุ๊บแจง